รัสเซียทำการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดต่อยูเครนมี ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิมีร์เซเลนสกีกล่าวหาว่าการที่สหรัฐนิ่งเฉย หลังการโจมตีของรัสเซียระลอกล่าสุด ถือเป็นการสนับสนุนประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน โดยเซเลนสกีกล่าวเช่นนี้หลังรัสเซียทำการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุด ในการโจมตีช่วงค่ำวานนี้รัสเซียยิงโดรนและขีปนาวุธจำนวน สามร้อยหกสิบเจ็ด ลูก ซึ่งเป็นจำนวนสูงที่สุดที่เคยยิงในคืนเดียวนับตั้งแต่ที่ปูตินเปิดฉากรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบสอง มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง ราย โดยในจำนวนนั้นเป็นเด็ก สาม ราย และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบราย จากเหตุโจมตีทั่วยูเครนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากการโจมตีกรุงเคียฟครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือน ทั้งนี้ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ตอบโต้เมื่อช่วงดึกของวันอาทิตย์ โดยเขาบอกกับนักข่าวว่า ผมไม่พอใจในสิ่งที่ปูตินทำเขาฆ่าคนไปจำนวนมาก กองทัพอากาศของยูเครนกล่าวว่าพวกเขาได้สกัดขีปนาวุธร่อน สี่สิบห้า ลูก และทำลายโดรน สองร้อยหกสิบหก ลำ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของยูเครนได้รับผลกระทบ และมีรายงานการถูกโจมตีใน ยี่สิบสอง พื้นที่ ซึ่งเป็นตัวเลขสูงที่สุดจนถึงปัจจุบันเซเลนสกีกล่าวว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังทำงานในเมือง และหมู่บ้านต่างๆมากกว่า สามสิบ แห่ง แม้จะมีการเรียกร้องจากนานาชาติที่เพิ่มมากขึ้น แต่รัสเซียก็ยังคงเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีทางอากาศ โดยไม่มีทีท่าว่าจะยุติการโจมตีอีก ทั้งยังเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องหยุดยิง ในข้อความจากเซเลนสกีที่ส่งตรงถึงทรัมป์ผู้ ซึ่งเคยกล่าวอ้างว่าปูตินสนใจที่จะยุติสงครามเซเลนสกีชี้ว่า โลกอาจหยุดพักร้อนแต่สงครามดำเนินต่อไปไม่เว้นวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันทำงาน การโจมตีเหล่านี้ต้องไม่ถูกเพิกเฉยการนิ่งเฉยของสหรัฐและของประเทศอื่นๆ ในโลกล้วนแต่เป็นการหนุนหลังต่อปูตินเท่านั้น เซเลนสกีเสริมด้วยว่าจะไม่สามารถหยุดยั้งความโหดร้ายได้ หากปราศจากแรงกดดันอย่างยิ่งยวดต่อรัสเซีย ความคิดเห็นแรกของทรัมป์เกี่ยวกับการโจมตีครั้งล่าสุดของรัสเซียเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงให้หลังที่สนามบินในเมืองมอริสทาวน์รัฐนิวเจอร์ขณะที่เขากำลังเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงวอชิงตัน ผมไม่พอใจปูติน ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เกิดบ้าอะไรขึ้นกับเขา ทรัมป์กล่าว ทั้งนี้ทรัมป์ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดว่าเขาจะตอบสนองต่อการโจมตีดังกล่าวอย่างไร ก่อนทรัมป์จะให้สัมภาษณ์มีเพียงคีธเคลล็อกทูตพิเศษของทรัมป์ประจำยูเครน ในฐานะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐที่ออกมาแสดงปฏิกิริยาต่อการโจมตีของรัสเซีย โดยเขาได้โพสต์ภาพที่อ้างว่าคือควันที่พวยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือเมืองหลวงของยูเครน หลังการโจมตีของรัสเซียบนแพลตฟอร์ม X X ในจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีเหยื่อสามรายจากภูมิภาคซิโทเมียร์ไชเทเมอร์ทางตะวันตกของกรุงเคียฟที่เป็นเด็กโดยพวกเขาเป็นพี่น้องกันตามคำกล่าวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศยูเครนมาริอานาเบซาในแถลงการณ์บน X ซึ่งเธอระบุว่าเด็กๆเหล่านี้คือสตานิสลาฟวัยแปดขวบทามาร่าวัยสิบสองขวบและโรมานวัยสิบเจ็ดปีตอนที่เซเลนสกีกล่าวถึงความนิ่งเฉยของอเมริกา เขาน่าจะหมายถึงการที่สหรัฐยังลังเลที่จะออกมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อมอสโกแม้รัสเซียจะยังคงรุกรานยูเครนอย่างต่อเนื่อง ข้อโต้แย้งของเซเลนสกีคือเครื่องจักรสงครามของรัสเซียยังไม่ได้ถูกบีบคั้นมากพอ อีกทั้งยังไม่มีแรงจูงใจมากพอที่จะชักจูงให้รัสเซียเข้าร่วมการเจรจาหยุดยิงอย่างจริงจัง ทรัมป์บอกว่าเขาต้องการใช้ผลประโยชน์มากกว่าบทลงโทษเพื่อโน้มน้าว ให้รัสเซียตกลงหยุดยิงแต่นอกเหนือจากการเจรจาโดยตรงระหว่างยูเครนกับรัสเซียและการแลกเปลี่ยนเชลยศึกเพิ่มเติมแล้วก็แทบไม่มีความคืบหน้าในการยุติการสู้รบแม้ว่าประธานาธิบดีสหรัฐจะใจร้อนมากขึ้นเรื่อยๆก็ตามขณะที่พันธมิตรของยูเครนในยุโรปกำลังเตรียมพร้อมที่จะคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมแต่สหรัฐกล่าวว่าพวกเขาจะพยายามเป็นตัวกลางเจรจาสันติภาพต่อไปหรือถอนตัวหากไม่มีความคืบหน้าเกิดขึ้น